สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shift and Drift ของเราวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่สุดเร้าใจ อย่าง สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นต่อไปของ Hilux Revo ในตลาดไทยมาเริ่มกันเลยครับ บทนำ Hilux Travo คือความต่อยอดจากตำนาน Hilux ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดย Toyota ได้จดชื่อ Travo ในประเทศไทยเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสื่อถึงการเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ของตระกูลนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ Facelift หรือ Heavy Refresh มากว่าการออกแบบใหม่ทั้งหมด Toyota วางแผนเผยโฉมในประเทศไทยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และเริ่มวางจำหน่ายในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ภายนอกจากภาพ spy และข้อมูลหลุดต่างๆ เราจะเห็น Hilux Travo ยังคงรูปทรงด้านข้างเหมือนรุ่นก่อน แต่มีการเปลี่ยนโฉมด้านหน้าและหลังอย่างชัดเจน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ดูเฉียบและทันสมัยพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่กว้างขึ้นเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมตาข่ายฮันนี่คอม พร้อมกันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูแกร่งมากขึ้น ฝั่งท้ายรถมีไฟท้ายเลดใหม่และบั้นท้ายดีไซน์ให้ใช้งานได้จริงแต่ดูทันสมัยตลอดแนว ล้ออัลลอยยังเป็นดีไซน์ใหม่รวมถึงซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย ภายในภายในห้องโดยสารถือว่าเป็นอีกจุดสำคัญขององค์การปรับโฉมครั้งนี้ ห้องโดยสารถูกกล่าวถึงว่าได้แรงบันดาลใจจากดีไซน์ของ Land Cruiser Prado และ Camry รุ่นใหม่จาก Toyota ที่สำคัญคือจะมาพร้อมจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่อาจมีขนาดถึง สิบสองจุดสาม นิ้วรวมถึงชุดมาตรวัดดิจิทัลใหม่ที่ทันสมัย โดยภาพรวมของ interior จะดูหรูหราและเรียบง่ายกว่าเดิม เครื่องยนต์แพลตฟอร์มและระบบขับเคลื่อน Hilux Travo ยังคงใช้โครงสร้างตัวถังแบบเดิม คือแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี Ladder Frame ที่ Toyota ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ และปรับปรุงครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบห้า แต่ Toyota ได้พัฒนาชิ้นส่วนต่างๆ ให้ใหม่ขึ้นรวมถึงช่วงล่างการควบคุมและเบรกเพื่อยกระดับความรู้สึกขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น มีความเป็นไปได้ว่า Toyota อาจยังไม่หันมาใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ เหมือนรุ่น Tundra หรือ Land Cruiser รุ่นใหม่ในตอนนี้แต่มีข่าวว่าอาจจะพร้อมในอนาคต ในด้านขุมพลังปัจจุบันมีเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบที่ทรงพลังและอาจมีรุ่น Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์เข้ามาเสริมโดยเฉพาะกับเครื่อง สองจุดแปด ลิตร ที่อาจให้กำลังราว สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิดประมาณ ห้าร้อย นิวตันเมตร และในรุ่น จี อาร์ Sport ได้แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ข่าวยังบอกถึงโอกาสที่ Toyota จะเพิ่มระบบ Mild Hybrid หรือแม้แต่เปิดตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบสำหรับตลาดในอนาคตก็เป็นไปได้ปัจจุบันยังไม่พบข้อมูลชัดเจนว่าคันไหนจะเป็นเบนซินหรือจะมีทางเลือกอื่นแต่อย่างใด ราคา ในประเทศไทย ข้อมูลเรื่องราคาในประเทศไทยยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่เว็บไซต์ คา สอง ดับเบิลยู ดี อ้างว่าราคาโดยประมาณอยู่ที่ราว สามหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสาม ล้านรูปีปากีสถาน ตัวเลขอาจคลาดเคลื่อนเนื่องจากแปลงค่าจาก ยู เอส ดี อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้อาจไม่สะท้อนราคาจริงในตลาดไทย เพราะยังไม่ได้รวมภาษีหรือค่าขนส่งต่างๆ ซึ่งถือว่าสูงเกินจริงไปพอสมควร ดังนั้นเราคาดว่าเมื่อ toyota เปิดตัวอย่างเป็นทางการราคาน่าจะเริ่มจากประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจทะลุ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านบาทสำหรับรุ่นสูงสุด หรือ จี อาร์ Sport เช่นเดียวกับรุ่นก่อนๆ ความน่าสนใจโดยภาพรวมปี สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo คือรถกระบะที่ Toyota เลือกปรับโฉมแบบพอเหมาะพอดี Evolution ไม่ Revolution แต่มีการพัฒนาอย่างจริงจังทั้งในเรื่องการออกแบบภายนอก ภายในและระบบขับขี่ส่วนฝั่งขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลยอดนิยม พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ โดยยังคงความทนทานและสมรรถนะระดับบุกตะลุยของ Hilux ได้อย่างครบถ้วนอีกทั้งโฉม Travo ยังอาจกลายเป็นต้นแบบของดีไซน์รุ่น Fortuner รุ่นใหม่ในอนาคต สรุป Hilux Travo คือรถกระบะรุ่นใหม่ที่ใกล้จะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้เป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญที่ยังคงความเป็น Hilux แต่ได้เพิ่มความทันสมัยให้มากขึ้น ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในและสมรรถนะผู้ที่ชื่นชอบความแข็งแกร่งแต่ต้องการความหรูหราและเทคโนโลยีควบคู่กัน ผมว่า Hilux Travo จะตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปต่อหากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปของ Shift and Drift ขอบคุณครับ